Midnight Snowman นะครับเออ มา ทดสอบลองเล่นแบบนี้กันเลยดีกว่า โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วนะผมจะเลือกเป็นตัวผู้ชายนะครับ โอเคครับ เหมือนเราจะได้เล่นเป็นพนักงาน ร้านสะดวกซื้อหรือเปล่านะครับผมผมไม่แน่ใจนะ หรือเล่นเป็นลูกค้า ไปตามเพื่อนไปนะครับโอ้บรรยากาศโคตรดี ตามเพื่อนไปนะครับตามเพื่อนไป บอกเพื่อนร่วมงาน
โอ้ยเพื่อนถึงเวลาที่ฉันจะต้องเปลี่ยนกะกับนายแล้วสินะ ขอให้โชคดีนะโอ้ยฉันจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านสักที ขอให้โชคดีแล้วกันนะ เออได้ข่าวว่ามีลูกค้าแปลกๆอยู่ในละแวกนี้ด้วยอ่ะ ก็นายก็ช่วยดูร้านให้มันดีๆหน่อยแล้วกันนะ
โอเคครับเราบอก เราเปลี่ยนกะ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ เราก็จะเป็น คนดูแลร้านนี้แล้วนะอ่า
ซึ่งการทำงานของผมกับเพื่อนร่วมงานของผมก็ผ่านไปด้วยดีเหมือนกับทุกวัน
กะเป็นหน้ากาก
มีการเติมของสต็อกของและขายของให้ลูกค้าเป็นเรื่องปกติ
ก็ดูบรรยากาศหน้าร้านกันหน่อยดีกว่านะครับเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งคนนะ สวัสดีครับลูกค้ารับอะไรดีครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ คุณพอจะมีสินค้าชิ้นนี้บ้างไหมคะ มันเป็นสินค้าพิเศษอะค่ะ
อ่ะลูกค้าอยากได้นะครับไอเทมพิเศษอะไรครับลูกค้า
คือฉันก็ไม่รู้อะค่ะว่ามันคือสินค้าอะไร แต่ว่ามันวางอยู่บนชั้นบนนะคะ
อ่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่วางอยู่ชั้นบน อ่างั้นเชิญลูกค้า ไปหาเองเลยครับ เอา อืมลูกค้าคนนี้แปลกเนาะ โอเคครับเราปิดร้านกัน อ่ามีรถตำรวจผ่านไป ดีมากเลยนะครับ
สวัสดีครับ มีพัสดุมาส่งครับผม
โอเคครับเรา ไปรับพัสดุพัสดุ
สวัสดีครับลูกค้า พอดีมีคนส่งพัสดุมาให้
กันดีกว่านะครับ
แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อะไรว่าพัสดุนี้คืออะไรกล่องใหญ่จัง
เออมันใหญ่มากๆเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับผม
อืม มันใหญ่ผิดปกตินะทุกคนมันมีอะไรอยู่ข้างในวะ
รบกวนลูกค้าเซ็นรับของตรงนี้ด้วยครับผม
เนี่ย ใหญ่มาก
อ่า เซ็นตรงนี้เลยนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
อืม เซ็นชื่อเรารับพัสดุกันดีกว่าครับ
อ่าเสร็จงานวันนี้สักทีขอให้เป็นวันที่ดีนะครับลูกค้า
โอเคครับพี่ชาย เดินทางปลอดภัยครับผม ไป เรารับพัสดุแล้วเราเข้าร้านนะครับ รอลูกค้า
ทันใดนั้นเองก็ได้มีเหตุการณ์ไฟฟ้าที่ร้านสะดวกซื้อขัดข้อง ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟตามคำสั่งของหัวหน้างานทันที
ใครมาเนี่ย อ้าวลูกค้า อ้าว ยืนทีโพสด้วย ลูกค้ารับอะไรดีครับผม โอเคครับ ลูกค้าเดินมาแล้ว อืม
อัวอยากจะได้แอปเปิลน่ะ
สวัสดีครับลูกค้า
หรือมีแอปเปิลให้อัวไหม
รับอะไรดีครับ
อ่าเอาลูกนี้ก็ได้
ลูกค้าอยากได้แอปเปิลนะครับ
อ่านี่ตัง อัวเอาวางไว้ให้หรือแล้วนะ ว่าแต่หรือเห็นสิ่งผิดปกติที่
ประมาณ สองเหรียญห้าสิบครับ
แถวแถวนี้ไหม
ลูกค้า
เมื่อวานอัวเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ มันวิ่งอยู่แถวนี้อ่ะ มันแปลกประหลาดมากๆเลยล่ะ snowman ในตำนานนะ
หรือว่ามันจะเป็น
ที่คนเขาเล่าลือกันน่ะ แต่อัวอัวก็ไม่รู้หรอกมันคือตัวอะไรอ่ะ
เออ เฮ้ย
แต่ก็ระวังตัวหน่อยแล้วกันนะ
จริงปะเนี่ยลูกค้า
อัวไปก่อนนะ
ลูกค้าอำผมเล่นปะเนี่ย
ขอให้โชคดี อัวคิดว่าอัวไม่ได้ตาฝาดนะ
มาหลอกให้ผมกลัวหรือเปล่า
อัวเห็นมันแบบชัดๆเลยแหละ แต่ก็เอาเถอะอัวแก่แล้ว อัวอาจจะตาฝาดไปก็ได้ ว่าแต่ช่างมันเถอะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ทั้งคู่เลย โชคดี อัวไปก่อน ไปเลี้ยว
โอเคครับ เรารับเงินจากลูกค้านะครับ เมื่อ เมื่อกี้นี้ลูกค้ามาเตือนเรานะครับว่าเขาเจอ snowman นะครับผม เออ เขาบอกว่าให้เราระวังตัวนะครับ ไม่รู้ว่ามาล้อเล่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าลือนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงไหมนะ เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ อ้าว มีตำรวจมาใช้บริการนะ สวัสดีครับ คุณตำรวจครับ อ่า ใช่เกมแม่งตลกว่ะ <laughs> เหมือนเพ เหมือนเพวันเลยอะทุกคน
เอาล่ะสวัสดีทุกๆคน ฉันเป็นตำรวจที่นี่นะ
สวัสดีตอนค่ำ สวัสดีครับคุณตำรวจ
อ่าคุณสองคนทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างอะ เจอเรื่องแปลกๆบ้างหรือเปล่า
โอเคครับ เราพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะ
พอดีฉันมีคนรายงานมานะว่ามีผู้ร้ายหลบหนีอยู่แถวๆนี้อ่ะ
แล้วดูเพื่อนเราหน้า หน้าอย่างสวยอะ ตำรวจ หน้าเหมือนลิงเลย
หวังว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในที่แห่งนี้หรอกนะ พวกคุณสองคนคงไม่ได้เห็นอะไรผิดปกติที่นี่หรอกใช่ไหม
อืม ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินะครับคุณตำรวจ
เอาละขอโทษทีนะที่มารบกวน
อ๋อครับ
ก็ขอให้โชคดีนะทุกคน
โอเคครับคุณตำรวจขอบคุณครับที่มาแจ้งให้ทราบนะครับผม ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับคุณตำรวจครับ ตำรวจมาถามหาเบาะแสนะครับ
ทันใดนั้นเองในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไฟดับขึ้น ผมจึงต้องไปซ่อมไฟหลังร้านทันที
อ๋อ หลอดนี้เองที่พัง ไม่ เราต้องทำหน้าที่ต่อ อ้าว ลูกค้ามาพอดีเลย สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
โอ้ย หิวจังเลยนะนายจ๋า
โอเคลูกค้า
นายจ๋า
ลูกค้าต้องการอะไรครับผม
ฉันขออาหารกล่องนี้กินได้ไหม นายโปรดเถอะ ฉันไม่มีอะไรกินมาหลายวันแล้ว
ห้าเหรียญครับลูกค้า
โธ่ ขอกันขนาดนี้ยังไม่ให้อีกเหรอ อ่ะ เอาไป นี่คือเงินที่ฉันหาได้มาทั้งวัน ห้าเหรียญใช่ไหม ขอบใจนะ เชอะ ไปดีกว่า
เผื่อลูกค้าเข้ามา เฮ้ย สวัสดีครับลูกค้า หน้าตาเหมือนตำรวจเลยอะเฮ้ย manager เหรอ อุ้ย สวัสดีครับ manager
โอเคดีนะ ร้านปลอดภัยดีใช่ไหม พวกเธอสองคนก็ด้วย ฉันได้รับรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆที่แล้วพวกเธอสองคนเนี่ย
มีเหตุการณ์อะไรครับ
เห็นอะไรที่มันผิดปกติในร้านนี้บ้างหรือเปล่าล่ะฮะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ ท่าน manager
เอาล่ะ ก็ดีแล้ว ทุกอย่างดูปกติดีนะ ฮะ เอาล่ะ ฉันไว้ใจพวกเธอสองคนนะ หวังว่า
อืม
ฉันเข้ามาในร้านพรุ่งนี้ ร้านของฉันจะยังอยู่ในสภาพเดิม ก่อนออกจากร้านก่อนเลิกงานก็เช็คทุกอย่างในร้านให้มันดีเรียบร้อยล่ะ หวังว่าฉันจะไม่รับเซอร์ไพรส์อะไรที่มันไม่ดี เอาละ ฉันก็ฝากไว้เท่านี้แหละไม่อยากบ่นมาก ฉันต้องขอตัวกลับก่อนล่ะ
รับทราบครับ ท่าน manager
เออ ไปก่อนนะ ขอให้โชคดีนะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดี
อ่าขอบคุณที่ แจ้งให้ทราบนะครับ อ่า ท่าน manager มาบอกเราเกี่ยวกับ อ่า เรื่องผิดปกตินะครับ ในเมืองนี้อีกแล้วนะครับผม เออ ต่อไปเราต้องเดินไปเช็ค เฮ้ย
เออคือว่า เออเอออืม
เข้ามาอยู่ในร้านได้ไงเนี่ย เข้ามาอยู่ในร้านได้ไงวะเนี่ย
เออ เออเออชักโครกมันพังอ่ะคุณซ่อมชักโครกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เอ้า เข้ามาอยู่ในร้านตั้งแต่เมื่อไหร่
ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณช่วยชีวิตผมไว้จริงๆเลย
ว่าแต่คุณเข้ามาในร้านผมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ผมเป็นหนี้ชีวิตคุณจริงๆเลยครับ
เออ เออ คุณมาที่นี่ได้ยังไงครับ
เออผมต้องไปก่อนนะ
เอา
เออ
เอา
เออเออ
เอา เฮ้ย ผมพูดกับคุณอยู่นะ เฮ้ย เอา สวัสดีครับลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เฮ้ยที่นี่ร้อนจังเลยอ่ะเจ้าหนู ฉันอยากจะซื้อนมสักกล่องนึงอ่ะ
อืม
เอามาให้ฉันหน่อยนะ อ่ะรับเงินไปนะเจ้าหนู สามเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์ใช่ไหม
โอเคครับลูกค้า ขอบคุณมากครับสำหรับนม
โอ้ย ฉันกระหายน้ำจริงๆเลย ขอบคุณเจ้าหนูมากๆเลยนะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยครับลูกค้า
โอ้ย ฉันกระหายน้ำจังเลย ฉันจะดื่มตรงนี้แล้วนะ ฉันจะดื่มเยอะๆเลย
อุ๊ย อุ๊ย
ฉันดื่มเข้าไปหมดแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย
โอ้ย มันอิ่มมากๆเลย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเจ้าหน
เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเพื่อนเราเดินออกมาทำไมอ่ะ
ู
โอ้ ต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลย
เจ้าหนู
อุ้ย
ทำไมนมของเธอมันเปรี้ยวอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยใครเป็นไรเนี่ย
ฉันกินเข้าไปถึงกับอ้วกออกมาเลย เธอต้องรับผิดชอบนะ ฉันไม่ผิด
เอ้า กินนมแล้วอ้วกแตกในร้านเฉย
ฉันจะไม่มีวันกลับมาที่นี่อีก
ชิบหายแล้วทุกคน
พวกเธอสองคน
โดนลูกค้าคอมเพลนว่ะ
ขายของไม่ดีให้ฉัน
เอ้า แล้วกินซะเยอะเลย แล้วก็อ้วกแตกในร้านด้วย
ฉันจะไปฟ้องโหนกระแส
อ่า แล้วเราต้องทำไง โอ้โห โอ้โห แล้วอ้วกก็ไม่เช็ด โชคดีครับลูกค้าไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะครับ โอ้ แย่แย่ลูกค้าคนนี้ อ่ะ โอเคครับ ผมต้องหยิบไม้กวาดมาเช็ดอ้วกลูกค้าอีกนะครับ โอ้โห ทำความสะอาดพวก โอเค อืม มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับเรานะเนี่ย ทำงานวันแรกก็แปลกขนาดนี้ละ อยู่ทั้งเดือนนี่ไม่ประสาทกินเลย อ๋อ สวัสดีครับลูกค้า รับสวัสดีครับ เข้ามา เข้ามาก่อนครับผม เข้ามา เดินตามลูกค้านะ ลูกค้ามีแต่คนแปลกๆนะครับ ตอนนี้เราก็ต้อง คอยสแกนลูกค้าให้ดีแล้ว กลัว กลัวจะเจอแปลกกว่าคนก่อนนะครับ สวัสดีครับลูกค้า มีอะไรช่วยครับ
สวัสดีครับ มีพัสดุมาส่งที่นี่หรือเปล่า พอดีผมจะมารับพัสดุที่มาส่งที่นี่นะครับ ว้าว ต้องขอบคุณคุณผู้หญิงมากที่ไปหยิบพัสดุมาให้ผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยขอให้เป็นคืนที่ดีสำหรับทุกคนนะ
โอเค เราให้พัสดุลูกค้าไปแล้วนะครับ อืม เฮ้ยเดี๋ยว แปลกๆทุกคน ทำไมต้องเอาของมาฝากไว้ที่ร้านเรา แล้วมีใครก็ไม่รู้มาเอาด้วย แปลกนะครับเนี่ย แล้วกล่องมันใหญ่มากๆ ไม่รู้ใส่อะไรไว้ข้างในทุกคน กระจกร้านค้าเปื้อน อ่ะ เราไปทำความสะอาดหน้าต่างกันดีกว่านะครับผม ทำความสะอาดหน้าต่าง ไป เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันคนที่ไปแอบอยู่ในห้องน้ำเรานี่หว่า กลับมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เอาทุกคนแม่งเดินมึนจัดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ครับผม
แย่แล้วแย่แล้ว
สวัสดีครับพี่ มีอะไรให้ผมช่วยครับผม
มีใครบางคนกำลังแอบอยู่ข้างนอก ฉันไม่รู้ว่าเขาคือใคร แต่เขาน่ากลัวมากๆเลย
อุ้ย ไม่มีใครน่ากลัวเท่าพี่แล้วมั้ง
ฉันมาเตือนพวกคุณทุกคน
พี่ก็
วิ่ง และเอาตัวรอดไปจากที่นี่ซะ
เอออำผมเล่นหรือเปล่า ไม่เชื่อหรอก อยู่ดีๆก็มาเตือนเรานะครับ ว่ามีบางอย่างอยู่ข้างนอกให้เราวิ่งหนีนะครับ เราก็ต้องไปเช็คข้างนอกนะ
ฉันไม่เห็นเจออะไรเลยอ่ะ นายเจออะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่า
โอเค มีอะไรที่มันแปลกๆรอบร้านเราไหม
บ้านะไม่เห็นจะมีอะไรเลย
อ่า ผมก็ไม่เห็นใครเหมือนกันนะครับ
แต่ฉันสาบานได้เลยว่าฉันเห็นเขาอยู่ตรงนั้นนะนะ
เอ้า ไหน
เขาแอบอยู่ในพุ่มไม้ยังไงล่ะ
ไม่เห็นเจอใครเลย
ตรงนั้นน่ะ
ผมว่า
ตรงนั้น ฉันสาบานว่าฉันเห็นเขาจริงๆนะ
พี่รั่วละ พี่รั่วละ
ฉันไม่ได้รั่ว
ตำรวจมาพอดีเลย
ฉันบอกแล้วว่าฉันเห็นเขาจริงๆ สวัสดี มีอะไรผิดปกติที่นี่ไหมเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยชุลมุนอะไรกันที่นี่ฮะ
ครับมีอะไรเกิดขึ้นครับคุณตำรวจ
ทุกอย่างโอเคใช่ไหมทุกคนฮะ
อ๋อ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ เพราะพี่คนนี้เขามาแอบนอนอยู่ในร้าน แล้วเขาก็กลับเข้ามา
คุณตำรวจครับ
พูดอะไรแปลกๆทำให้ผมกลัวครับ
ผมเจอชายปริศนา น่ากลัวมากๆเลย หลบซ่อนอยู่ในป่า
เนี่ยดูดิ
ตำรวจไปดูหน่อยสิ
เขา
ผมเห็นจริงๆนะครับ
เขารั่วเปล่าคุณตำรวจ
ผมสาบานได้ เอาล่ะ พอพอพอได้แล้ว ลักษณะรูปร่างที่นายเห็นน่ะเป็นยังไงฮะ ไหน
อืม
ผมจะไปรู้ได้ยังไงนะครับ ผมเห็นไม่ชัด ผมเห็นเราลางๆว่าเขาซ่อนอยู่ในป่า เขาน่ากลัวมากๆเลย ผมเห็นเขาแค่แวบเดียวจริงๆนะครับ เขาต้องซ่อนอยู่แถวนี้แน่ๆเลยคุณตำรวจ เอาล่ะ เอาล่ะ ทุกคนใจเย็นก่อน ฉันรู้แล้ว ฉันขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบและตั้งสติให้ดีๆ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทุกคน
เนี่ยทุกคน
อยู่ดีไฟก็ดับ
มันแปลกเกินไปไหม มันบังเอิญเกินไปไหม ไฟมันดับอะไรตอนนี้เนี่ยเออ
แล้วมาไฟดับอะไรตอนนี้เนี่ย
เอาล่ะทุกคนใจเย็นๆนะ เดี๋ยวฉันจะกลับไปที่สถานีตำรวจและไปเช็คกล้องดูว่ามันเกิดจากอะไร
โอเคครับ คุณตำรวจไปเช็คกล้องเลย
ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะ
เฮ้ย ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ
ไว้ใจฉันได้เลย เดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่
แถวแถวนี้แล้วล่ะ อุ้ย คุณตำรวจรถระเบิดเฉยเลย เราไปดูก่อนนะครับ โอ้ ตำรวจไม่น่ารอด ชิบหายละ เรากลับร้านกันดีกว่านะ รอให้ตำรวจ เฮ้ย
ฮ่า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 ฉันบอกแล้วไง
เอ้า สรุปแล้วมันเป็นนักฆ่าเหรอทุกคน
ว่าให้วิ่งหนีไป ฮ่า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 ทุกคน
เอ้า เราวิ่งครับ ต้องวิ่งครับจังหวะนี้
จะต้องตุย
ชีวิตรอด สี่สิบวิ
ฮ่า
โอ้ มันถูกบันทึกไว้ แต่ฆาตกรยังหลบหนีอยู่ จบ ทุกคนครับ จบแบบหักมุมอีกแล้วครับผม สรุปแล้วไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะครับผม คือฆาตกรครับ โอ้ เกมนี้ แบบนี้ผม ว่ามันก็สนุกดีนะ บิว บิวดีนะครับผม อ่า ทำให้เรารู้สึก อยากติดตามนะ ระแวงตลอดเวลานะครับ ก็ความน่ากลัวผมให้ไปเลย เจ็ดเต็มสิบนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม